ปลาดุกผัดพริกแกงครับ ทอดแล้ว ผัดจนหอมกันนะ ใส่น้ำ ตาม ตามมะพร้าวตามปีไหม ใส่ป่ะ กับช้อน ชูรส ช้อนชา รสดีสักช้อนชานะ ซอสหอย หมดไปนี้ ซอสหอยนางรมไป ใบมะกรูด มาพริก เพิ่มความสวยงาม แค่นี้ง่ายๆเด็กก็ทำได้โอ้ หมายถึงเด็กชอบทำข้าว น้ำตาลทรายหน่อย น้ำตาลทรายสัก ใส่สัก เกือบเกือบช้อนโต๊ะนะมันออก หวานนิดนิดเค็มหน่อยหน่อยฮะ ขอซอสปรุงรสสักนิดนึงหวานไปหน่อย อืมโอเคพอจบ ปลาดุกฮะใส่เลย เดี๋ยวดับแก๊สเลยเลยก็ได้ จานไม่เลอะเลยนะครับ จานใส่ปลาเมื่อกี้ ปรับ น่ากินมาก นี่ครับปลาดุกในตำนาน โอ้ ใบมะกรูดฝอย โรยไปครับแค่นี้เอง สวยงามครับ ฝากกดติดตามนะครับ